ชั่วโมงออกกำลังกายทุกวันพุธเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ของหน่วยงานกระทรวงพม.พร้อมกันทั่วไทย วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ เก้า พร้อมกันออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกร่วมกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาวะที่ดี ให้มีร่างกายที่แข็งแรง และสนับสนุนให้บุคลากรตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และการใส่ใจดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพ เพื่อให้มีสุขภาวะที่ดี และมีความพร้อมในการปฏิบัติราชการ และมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป
หกไป เฮ้ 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 สวยงาม ดีหายใจเข้าออกลึกๆด้วยเด้อพี่น้อง ยับไป เฮ้ ตอนนี้เราเต้นไปแล้วสาม step แล้วนะท่าที่หนึ่งคืออะไร step touch ท่าที่สอง leg curl ท่าที่สาม grapevine อ่ะท่าที่สี่ forward walk เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง จังหวะในการเดินคือ ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวาไปอย่างนี้เลย ขวาซ้ายขวาและซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาแต่ทำยังไงนะ จากที่เราเดินด้านข้างเรียกว่า wide พอเดินไปข้างหน้าแล้วเรียกว่า forward walk ทันทีจะเปลี่ยนชื่อ ดูซิเดินยังไงล่ะสี่สามสอง forward walk มา เอามาลึกกึกกึยกึกกึย เฮ้เฮ้ยกเขาขึ้นมานิดนึง นี่คือ forward walk จังหวะที่เรายกเข่าขึ้น แอโรบิกเรียกว่า knee up line dance เรียกว่า hips อ่า คราวนี้ใครเต้นอะไรก็ไปเลือกใช้เอา เต้นเหมือนกัน ชื่อเรียกไม่เหมือนกัน อันนี้คือ hips ในการเต้น line dance แต่ถ้าเกิดแอโรบิก knee up เอาขอมือหน่อย ยังไงนะ เฮ้ เฮ้ น่ารักน่ารัก พร้อมกับส่งเสียงว่า <laughs> พร้อมกับส่งเสียงว่า เอ้ยอีกทีหนึ่งพร้อมกับส่งเสียงว่า หิวทุเรียน <laughs> หิวทุเรียน <laughs> รักกูหลงกู เฮ้เฮ้ อ่ามีชื่อว่า forward walk สี่ท่าเท่านั้นทุกคน ค่อยๆเรียนกับเราไป ค่อยๆปรับตัวตามไปเรื่อยๆ เราจะมีคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ ให้เราเต้นท่าง่ายๆ สบายๆ มีเบสิกของท่านะ เออ ลาพี่บ่าวจริงใจ เขาไม่เอาท้องด้วยเวลายกขึ้นยังไงนะ <laughs> เขาไม่เอาท้องยังไงนะ ว้าย เฮ้ เฮ้ เสียงมา เฮ้หนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไอ้จะเฮ เอาไปจะเฮย เฮ้ ไม่เจ็บเฮ้ เฮ้ทางบ้านส่งเสียงว่า อีกทีหนึ่ง เสียงน่ากลัวมากอ่ะต่อไปเราจะกลับมาท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งจำได้ไหม ท่าที่หนึ่งคือ step touch เต้นทั้งหมดสี่แปด สี่ สาม สอง step touch สี่แปดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง แปดที่สาม แปดที่สี่สุดท้ายเอา leg curl แปดที่หนึ่ง
ก็ตา
หนึ่ง
ตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนเด็กยังอ่อน
และสอง
นะเราจะได้เจอ
จำให้ได้และสาม
ได้บอกคิดถึงเธอตอนเด็กยังพอ
และสี่สุดท้ายนะ Y step ไป
เช้านะตื่นมาแล้วมัน
อ่า
บ่ายสองเมื่อก่อนมี
แปดที่สอง
ตอนนี้นะ